สถานการณ์มันเป็นอย่างนี้ ผมก็คงไปต่อไม่ได้และเมื่อกี้เพิ่งทราบข่าวว่าท่านธีรชัยภูวนาถนรานุบาล แคนดิเดตนายกอีกท่านหนึ่งก็ประกาศวางมือ ลักษณะแบบนี้ ผมว่าเราท่านก็คงทราบดีว่า ความหมายที่แท้จริงคืออะไร แล้วก็ ไปต่อไม่ได้นะครับไปต่อไม่ทันแล้วเขาจะสมัครกัน วันเสาร์นี้ละ27ก็ผมจึงมาที่กกต.เพื่อที่จะลาออกจากสมาชิกพรรคพลังประชารัฐเพราะเมื่อลาออกจากสมาชิกพรรคพลังประชารัฐแล้วนั้นเนี่ยกรรมการบริหารพรรคที่ผมเป็นก็หลุดตามไปด้วย ก็จะขอใช้โอกาสนี้พักผ่อนนะครับแล้วก็ใช้เวลาอยู่กับครอบครัว ก็ขอส่งกำลังใจ ให้กับ เพื่อนสมาชิกพรรคพลังประชารัฐที่จะเป็นผู้สมัครสสในการเลือกตั้งครั้งนี้ก็ต้องขอขอบคุณลุงป้อมนะครับที่ ตลอดระยะเวลา1 ปี 5 เดือนในที่ผมอยู่กับท่านท่านเมตตาดูผมมาโดยตลอด
แนวโน้มของพลังประชารัฐในการเลือกตั้งครั้งนี้ยังไปต่อไหมครับพี่วัน
ผมก็เพิ่งทราบข่าววันนี้ว่าที่พรรคก็ คนไปรอใบส่งตัวกันเป็นร้อยๆคนเลยก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงต่อนะครับก็ให้กำลังใจนะครับ